บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า นายพัชรธรรมปาโมทย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตลาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขารตะเต จันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจาคาเม ตารุวานาคาหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชาละถาระวิสเม ยัคคะคันธพะนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนัตกาโรอายัมภทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายสัพพะปณินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะปณินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพะปณินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนยภิกขุสังกัญจะ อาคโทจตุนังสุทธาวาสกายกนังเทวนังเอตระโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสักเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนยภิกขุสังกัญจะยานูนามยปิเยนะภควาเตนุปสกเมยมะอุปสกมิตวาภควโตสันนิเกปจักทังปัสเสยมาติ อาคโทตาเทวตาเสยยปินามาภารวาปุริโสสัมมิสตังวาพาหังปัสสาเลยปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุโรโตปตุลังสุ อาคโทตาเทวตาภควันตังพิวาทิตวาเอกมันตังอนังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันนิเกอิมัง คาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายสมาคตาอาคตามหอิมังธรรมสมยังทกิตยวะอปราชิสังกันติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสิตัลลภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกมาคังสุสลาทิวานเนตานิขเหตวตาอินทรียานิลาคันติปันติตาติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขี้หลังเชตวาปริคังอินทาขี้หลังโอหะรัมพเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตคัมปิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังทวกายังปุริปุเรสันติติ อาคโทภควาภิกขุอมันตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลธาตุสุเทวตาสานิปริตาโหติตถาคตังสนายาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวัฏตา สันนิปริตาเอสุงเสยปิไมหังเอตติเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวัฏตาสันนิปริตาภวิสันติเสยปิไมหัง เอตติอจิกิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิติสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนัหสรุกังมานัสสิกาโลทัพพสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจสสุภควาเอตทาวจะ สิโลกามนุสมิยถาภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังเปหิตตาสมัยตา ปุถุสีหวัสนินาโลมหังสภิสัมปุโนอตตามนัสสะสุทธาวิวัสนามานาวิลา พโยปจสเตยตวาวเนกปิโลทเวตโตอมตยิสัทธาสวเนสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาภิกโบเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปะตุหุยานังอมนุสสนาสนังอัปเปเกสรมาทักคุงสหัสสังอัฏฐสติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสมาทักซุงอัปเปเกนันตมาทักคุง ทิสาสภาอุภาอหุง ตันจัดสัพพังอภิญญายาวกิตวาจกุมาตโตอมตยิสัทธาสวเนสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตเยโวหังกิตยิสามิคิไรอนุบุปโสสัตตสหัสสาวยัคฆาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสปติวนัง ชาสหัสสาหิมาวตายคานนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสปติวนัง สาตคีราติสาสายคานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนังอิเจเตโสราสสหัสสายคานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง กุมพีโรราชาไกโกปุลสะนิเวสนังยโยนังสัตตสหัสสัง ยัคคานังปยิรุปัสสติกุมพีโรราชาไคโกโสปะคาสมติวนังปุริมันจติสังราชาทาตระโทปสสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามาปะละอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ทาคินันจติสังราชาวิรูโรหะตปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโว อินทนามามาปะละอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชา กูเวโรตัปปัสสติ นาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปัสสติ ยาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโทรคินนาวิโรโกปัจเจเมนะวิรูปโคกูเวโรอุตรังทิสังจัตโตโลเตมหาราชาสมันตาจัตโตโลทิสาพัทธลมานาอัทสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจานิกรัสสะ มายาคู กุเตนทุเวเตนทุวิทูจัปิโตสหะจันทโนกามาเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจัปปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตาเสโนจักขณโพนโรราชาชโนสโกอาคูปัจจสิโคเจวาติมภูสุริยวัจสสะติมพลูสุริยวัจสสะเอเตจันเยจราชโนคณปัสสหาราชุภิโมทามานาอภิกามุภิคุณาสมติงวนังอทาคูนัสภานาคาเวสลาสหัตชกา กัมพระสัตตราอาคูปยคาสหยติภิยามุนาทาตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวาโนมหานาโคโสปาคาสเมติงวนัง เยนะขาราเชสหัสสหลันติทิพาทิชาปคีปิสุตจักคู่เวหายสาเตวราชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปโนเขมากสิพุทโธสัญญาหิวาจหิ อุปวหยันตานาคาสุปนาสรมังสุพุทธัง ชิตาวชิระเถระสมุทังอสุรสตาภาตโลวัสวัสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราธนาภิคสา เวปจิติสุจิติจาปหาราโทมนุจีสหสตันจาภลิปุตนังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาพลิงเสนังลาหุธมุปะคมุงสมาโยธานิพรันเตภิกุนังสมติวนัง อาปูจาเทวาปัทวีจเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสะสะเมตตากรุณาไกกาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติวนัง เวทูจเทวาสาลีจัสมาจัทเวยมาจันทัสุมนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรคตวาอาคูมันทวาลากาวสุนังวัสโวเสโทสักโคภคาปุรินทโท ทาเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติวนัง อัฏฐคูสัพภูเทวาชลมาคิสิขารุวะริกาจาโรชาจะ อุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธมาจะอจุตาจะอเนจกาสุรยารุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมา กิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะริหิโตสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะหะโอทตะไคหะปาโมคาอาคูเทวาวิจักนา สหามตาหาราสกามิสกาจยัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภุสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติวนัง เขมิยาตุสตายามาคตกาจยัสสิโนลปิกาลามาเสธาโสตินามาจาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนรตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติวนัง สัทเทเตเทวนิกยาสัพเพนรตวนิโนนามันวยนะอาคันฉุงเยจันเย สัทธิสาสหปวุฒจนมคีรังโอคตินนมาสวังทักเคโมคตลังนาคังจันทวังอสิตาติตัง สุภมาปรมโตจัปุตตาอิทิมันโตสหัสนังกุมารติโสจะโสปะคสมติวนัง สหัสสะพรหมาโลกนังมหาพมาพิจิตติอุปโนชุติมันโตพิสกายโมยัสสิโสทัสเสทะอิสลาอาคูปันเจกวัสวัตติโนเตสจะมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพามะเก มาราเสนาอภิกามิปัสสะกานาสามัญญิทังเอถะคันตะพันธะอาเคนะพนามัทุโวสมันตาปริวาเดถมาโวมุจิถะโกจินังอิสิตถะมหาเสโนกนาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสลังคตวันอเพลวังยะถาภูสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโตเสยงวัสเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวาจกุมาตโตอมาตยิสัทธาสวเนสัตเนนเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาภิกโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตระกิหิปะกมุงเนสังลมปิชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยติตายสัสสิโนโมทติสหภูเตสวกาเตชเนสุตตาติมหาสมยสุตตังนิสิตังสตมัง บทสวดจุลชัยปรกร นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาธรรมปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกา สมุทธาภูตุงคังคาจะ สัพพมาชัยปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุรธิอุรธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะขคนละตอนนั้นไส้นิไลสายแสนเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรส้มพีนาเคนนาดีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสุขีสุธาธนมุขชาชัยยะชัยยะวรุณามุขสาตลาชัยยะชัยยะจำปาทินาคากุลคันธะ ชัยยะชัยยะคัชคนนตุลังสุกลาภูชัง สีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีสเทตะเลสถาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสตินสถาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเคชัยยะชัยยะลักเสสุรพุจเตชาชัยยะชัยยะพมเมนคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะผัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิลุโกวิลุปโคจติมาลวิอินโทจัเวนัตเตโยจักุเวโรวรุโนปิจะอาขิวายโยจัปจุนโหกุมาโรทัตตะละโกอัฏฐารสามหาเทวาสิริตาปสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธศาสนิมโตอยังมาลสัจจปปิมโตปรัชโยโคสยมโพธิมันเปโพธิ มัน เทปโมทิตาชัยตถาพัมมคณามเหสโนชัยปิพุทธศาสนิมโตอยังมารสัจจปปิมโตปรัชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณาตถาอินทคณามเหสิโน ชัยปิพุทธศาสนิมโตอยังมารสัจจปปิมโตปรัชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา เทวคณามเหสิโนชัยปิพุทธศาสนิมโตอยังมารสัจจปปิมโตปรัชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา สุปนคณามเหสิโนชัยปิพุทธศาสนิมโตอยังมารสัจจปปิมโตปรัชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยปิพุทธศาสนิมโตอยังมารสัจจปปิมโตปรัชโยโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถา สัพพมาคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักนังนาทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอภอคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหิตังสุขโนสุมุโตจะสุยทังพมจริสุปรักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปรักขินังปรักขินังมโนกัมมังมณิทิเตปรักขินาปรักขินานิกตวานารับพันตัตเทปรักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณห้าพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโทหัสหสัพเพหิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงท่าเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาตุสุกิตาหตุ สัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตนังลักขันตุชินสัสนังยากาจิปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกะเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาตุนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขัง อรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมานิยมสุตตัง เอวเมสตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติวิหารติเชตวเนอนากาปินทิกัสสะอรเมตละโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภาทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาอิตถาวจะ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตา สัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิปรติวิภัสติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวา อจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิปรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขจาติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตา สัพเพธัมมานัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัชติ อุตตานิกโรติสัพเพธัมมานัตตติ อิธรรมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวคมยังนปฏิยังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมพีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ้ง ไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาชีวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆนาเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมาตันติตังตังเวพเทกโรติสันโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตัพพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่สังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปรวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอีวาประดุจดั่งว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปัตถวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรณันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจามริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตกตังปุญญังโนนุโมทตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงท่าเนอธิกตาสุกิตา อธิกตาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพ ยาคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชญาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคถาหันธรรมยังเทวตาทิปฏิทานคถาโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทาวิหารมันทะเรเทราจามัชชานวกาจพิกโวสารามิกาธานาปติอุปสากาคามาจเทสานิคมาจสลาสัปปานภูตาสกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิอักสัมภวาสังเสรชาตาอัทโวปปานิกาเนยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปหิทุกขสะกโรตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมทราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพหิธรรมาจาริโนมุทิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตสปันนาโหนตุ สัพเพหิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชชันโต สัมมาทารังปเวชชันโต กาเลเทโวปวัสตุ วุธิภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิติติตาจะอัตละ ชัง นิจจังรักตุปุตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพหิปานิโน เอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัตตุสัทธายะสีลังรักตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหตุคัจตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพานามิสัพพโส สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวทินทิรางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล นายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ความสุขสวัสดี จงมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่ นายกฤษดาประชาสินชัย นายสาวัฒน์อนุกูลวัฒนา นายวิภูบดิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า สู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวข้าพเจ้า แก่ผู้ครอบครอง และผู้บูชาทุกประการเทอญ